สวัสดีครับ วันนี้ผม แอดมินเฮียโนอาคิวหรือ RQ นะครับผมจะมา cast เกม misao ต่อนะครับ part special เอง ต่อไป ความจริงจะถูกเปิดเผยใน truth นะครับ ความจริง truth แปลว่าความจริงเอ๊ะ the girl's name with the keyboard อีกแล้วเหรอ อากิ อากิใช่ไหมเอออนิกาวะละ ขอแสดงความยินดีสำหรับเอาชนะเกม คุณสนุกกับเกม misao ใช่ไหม ต่อจากนี้เป็นต้นไป เรื่องราวใหม่ได้รอคุณอยู่แล้ว นี่อาจจะ ไปไกลกว่าที่คุณเห็น และยังไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คุณเตรียมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว งั้น ตาม งั้นขอให้ฉัน เป็นไกด์ให้คุณ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวใหม่ แปลกจัง มันอยู่ไหนนะ อ่ะ มันคืออะไรล่ะ misao เธอพูดคุยกับฉัน <laughs> อ๋อคุณแล้วแค่ขัดเขิน อุ้ยตาของอากิมีสองสี <laughs> เออ ฉันทำคอนแทคเลนส์ตกอ่ะ แล้วคิดว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ misao อ่ะ ฉันจะช่วยคุณหานะ ขอบใจนะ misao ไม่เคยที่จะ สนใจอะไรมาก คือไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า ดังอ่ะ misao ไม่เคยที่แบบว่าจะได้รับ การดึงดูด หรืออะไรสักอย่าง แต่เธอก็เป็นคนดีนะ แล้วทำไม ผู้หญิงคนนี้ เอ๊ะ แล้วทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงได้ทำ แล้วได้ และโอ้ขอโทษครับ แล้วทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงได้ทำสิ่งอย่างนั้นล่ะ อากิ หืม มีใครบางคนกำลังเรียกฉัน ฉันเคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อนนะ ฮะ ที่นี่ไหนกันน่ะ ฉันอยู่ในห้องเรียนอยู่เลยนี่นา ฉันแค่งีบกลับไปตอน เอ้ย ขอโทษครับ ผม เอ้ย ฉันเงียบหลับ ในห้องเรียน จากนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <coughs> อากิ โอนิกาวาระนายคุณใช่ไหม โอนิกาวาระ คุณ โอนิกาวาระ เงียบสิ เป็นคำตอบที่ดีที่สุด นี่มัน คุณโอนิกาวาระ ไม่ได้เจอกันนานนะไม่ได้เจอกันมานานเลยนะอากิคุณโอนิกาวาระ ทำไมคุณถึงเรียกฉันมาล่ะ ความจริงคือ <coughs> ฉันคิดว่า พวกวิญญาณพวกนั้นมันได้รับการปลดปล่อยไปแล้วนะอ๋อซึ่งไฟว่าปลดปล่อยผมก็งงนั่นคือฉันรับพวกเหรอ ท่านสามารถทำได้แต่ทำไมล่ะ เด็กผู้หญิงคนนั้นมิซาโอะ ได้ไปไกลกันแล้วใจของเขาอะ สิ่งที่พวกเขาทำไปอะมันช่างไม่น่าอภัยสำหรับ สิ่งที่เธอตายมันไม่ใช่ความผิดของพวกเขาหรอกนะ เขาแค่เจ็บปวดมามากแล้วฉันคิดว่ามันคงจะโหดร้ายเกินไปที่จะให้ความเจ็บปวดเนี่ยดำเนินต่อไป ถึงไงก็แล้วแต่ฉันได้ตัดสินใจที่จะปล่อยวิญญาณพวกนี้ถ้าจะทำสิ่งนั้นแล้วทุกคนจะกลับมาไหม มันเป็นไปได้หรอกขอโทษเสียใจด้วยนะ แต่ถ้าหาก เขาอยู่ที่นี่จนแข็งแรงดีเมื่อไหร่พวกเขาก็ เป็นไปได้ที่แบบว่าจะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะช่วยพวกเขาไหมอากิ นี่คือทางเลือกของคุณที่ฉันจะให้กับคุณนะ ทำไมฉันล่ะทำไมไม่ใช่โฮมะ <coughs> เขาเป็นเพื่อนกับสครับทุกๆคน ฉันมั่นใจว่า คุณเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยเขาได้ ไม่มีใครที่จะทำได้ มิสเตอร์โอริกาวาระ ฉันตั้งความหวังกับคุณสูงนะ แต่เดี๋ยว <coughs> หลุมศพของคุโด คือคราวนี้ภารกิจของเราก็คือการปลดปล่อยวิญญาณของ คุโดโยชิโนะและ ใครคนหนึ่งอ่ะผมแป๊บนึงนะดูก่อน อ๋อวิญญาณของซาโอแล้วก็หลุมศพของซาโอโตเมะ ด้วย แล้วก็ต้องปลดปล่อยวิญญาณของมิสเตอร์โซตะด้วย ชัดเลยอ่ะ นี่ผมจะปลดปล่อยของคุโดก่อนนะครับ มิสโอะสึกอื้นอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอมิสโอะ ทาเคชิแค่ทักอีกแล้วอ่ะ โอ้ไม่อีกแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องทาเคชิให้เองอย่าร้องไห้นะโอเค กลับบ้านกันเถอะเธอจะปกป้องคุณเองแฮะ คุณนี่ช่างใจดีจริงๆ แต่คุณเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป นี่คือตอนมอต้นครับ ดูจากชุดแล้วรู้เลย เดี๋ยวก่อนดิ ทำไม คุณถึงได้ ไปกับฉันล่ะ ไปกับ กลับบ้านด้วยกันเถอะ ขอร้องล่ะ เฮ้ คุณนี่ถ้าจะทำตัวแปลกๆนะ ทำไมคุณถึงเมินฉันล่ะ เอาความจริงนะ คุณมันนั่นนะครับฉัน ขอโทษ ฉัน รู้ว่า ฉันมันน่าเบื่อ แต่ฉันพยายามจะไม่เป็นอย่างนั้น ฉันพยายามที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องสำหรับฉัน ฉันสัญญา ฉันจะไม่ทำให้คุณรำคาญ ดังนั้น รำคาญจริงๆ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ so annoying แปลว่าน่ารำคาญ อะไร โอ้โห เดี๋ยวพูดกับฉันอีก ทำไม โอ้ มิซาโอ มาให้ฉันเห็นคุณหน่อยสิ มาให้ ทำไมไม่ล่ะ คุณอะไรให้กิฟมิลิฟเนี่ย อ๋อโอ้ คุณรู้ใช่ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหม คุณทิ้งฉันไป ฉันเชื่อใจคุณนะ ฉันไม่มีวันให้อภัยคุณ ที่ไหนกันเนี่ย หยุดได้แล้ว ตายเถอะ เตรียมตัวตายได้แล้ว จะเป็นเลดนี่แปลว่าอะไรอ่ะ ตายตายตาย ให้มันเถอะมิซาโอ ตายในกองไฟ ถูกเผาในนรก หยุด หยุด ตาย ฉันเกลียดคน แต่เวอร์จินนี่คืออะไรวะ งงอยู่ คุโด อยู่กับฉันเถอะ คุโด มันใช้ไม่ได้ เตรียมตัวตายได้แล้ว มิซาโอ ได้โปรดหยุดเถอะ ฉันขอโทษ ขอโทษจริงๆ คุโด ได้โปรดเถอะ กลับไปกับฉัน ยกให้ฉันด้วย อ้าฮ่า เขาไม่ได้สนใจอะไรเลย มันแค่ต้องการที่แบบว่าจะแบบให้มันจบเร็วๆ มันเป็นความผิดของฉัน ความผิดของฉันทั้งหมดเลย ไม่ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่นี่มัน มิซาโอโรนมีนี่คืออะไรเนี่ย This almost all me to blame อ๋อทุกสิ่งทุกอย่างมัน แบบเป็นสิ่งที่ฉันต้องโทษตัวเอง อ๋อ สรุปได้ประมาณนั้นแหละ คุโด ไม่ สิ่งผู้หญิงเหล่านี้ไม่ใช่มิซาโอะ เพราะเขาแค่ภาพหลอนที่เกิดมาจากความมืดใจของคุณ ฮ่าฮ่า อะไรนั่นเป็นสิ่งที่ไร้สาระมากเลยนี่คุณเอาเรื่องนั้นมาจากไหนเนี่ย เพราะว่ามิซาโอะเป็นคนดีจะตายไปเธอไม่เคยพูดสิ่งแบบนั้น คุณไม่สามารถรู้ด้วยตัวของคุณเองเหรอ มิซาโอะ มิซาโอะ คุโนนมิซาโอะ มิซาโอะ คุโด ช่วยเรียกชื่อฉันจริงๆ จากที่คุณไม่เคยได้ฉันเมื่อนานมาแล้วได้ไหมฉันขอโทษนะคุโดไม่ฉันควร ฉันอาหารที่คุณจะขอโทษมันเป็นความผิด ของฉันเอง มันไม่เป็นไรฉันไม่ได้เกลียดคุณหรอกทำไมล่ะ ไม่ใช่ฉันทิ้งคุณไปเหรอใช่นั่นมันเหนียวมากเลย ฉันเจ็บปวดอย่างนั้นและฉันก็ได้ตายไปแล้ว แต่คุณรู้ว่าฉันรู้สึกยังไงคุโดอ๋อนี่ผมเมื่อกี้ผมคงแปลผิดแน่เลยแต่ช่างมันเถอะ just luck collect คุณแค่กำลังใจต่ำไปหน่อยฉันรู้ว่า คุณน่ะ ต้องการที่จะ ไม่ใช่ฉันรู้ว่าคุณน่ะคิดถึงฉันตลอดเวลาอ๋อ และนั่นก็ทำให้ฉันมีความสุข มิซาโอะ ขอบคุณสำหรับการคิดถึงฉันนะฉันคิดถึง ฉันรักคุณเหมือนกันคุโด มิซาโอะมิซาโอะ นั่น คือสิ่งที่มิซาโอะได้รับต่อหน้าคุโด คนหนึ่งเหรอ ฉันหวังว่า ถ้ามิซาโอะ เป็นแค่ภาพหลอนของคุโดด้วยเหมือนกันนะ ฉันรู้สึกว่าถ้าจะมัน ว้าจากนั้นไป ทุกศพของโยชิโนะ ห้อง105ประตูไม่สามารถเปิดได้เปิดเซ่ มิซาโอะ อย่าทำตัวเป็นเด็กเหลวไหลเลยทำไมเธอถึง ไม่เป็นเด็กดีแล้วก็ให้ฉัน เปิดเข้าไปล่ะ เปิดเซ่ If you will be good if it is อ่ะโอ้โหโยชิโนะมันขังห้องโอ้โห ไม่หยุดเถอะไปไกลๆ ฉันกลัวแล้วมันสกปรกมันเจ็บมันสกปรกโอ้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 ยอ้า Never forgive ไม่วันให้อภัย โอ้ ให้ฉันเธอให้ฉันเธอมิซาโอะไม่ โอ้สกปรกจริง โอ้ยโดนกระทืบ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ฮ่า ช่วยด้วยด้วย คุณไม่สามารถหนีสิ่งที่คุณทำได้ต่อมิซาโอะโยชิโนะนี่การลงโทษ แต่ฉันรู้ว่าคุณน่ะกำลังบาดเจ็บเพราะฉะนั้นฉันจะปลดปล่อยคุณเองมิซาโอะ ไม่ทราบว่าคุณจะหยุดได้ไหมฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณนะแต่โยชิโนะเขาก็เข็ดแล้วเหมือนกันละ ฉันคิดว่ามันไม่ฉันไม่ถึงว่ามันไม่ work แน่ ถ้านี่จะทำให้ฉันช่วยหาบางสิ่งบางอย่างที่จะหยุดมิซาโอะได้นะ พอเรามาทำอะไรวะ มิซาโอะหยุดเถอะ โยชิโนะโอ้โอ้ รู้สึกว่า เธอจะไม่สามารถพูดนะ ยกโทษฉันด้วยเธอยกโทษฉันด้วยเธอโยชิโนะไม่เป็นไรแล้วไม่หยุด อย่าเข้ามา โยชิโนะ ฉันหวังว่านี่คงจะสอนคุณไม่ให้เป็นเด็กเกเรนะ ฉันจะไม่ทำฉันสาบานฉันจะไม่ทำให้พันฉันเถอะ ฉันมั่นใจว่ามิสเตอร์โอจะทำให้ กลับไปกับพวกเราเถอะ ทำไม What the ทำไมคุณถึงใกล้มาขัดขวาง ฉันคิดว่าคุณจะมาช่วยฉันฉันคิดว่าคุณจะเป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนของฉันใช่ ฉันเป็นเพื่อนกับคุณฉันจะเป็นเพื่อนกับคุณเสมอมิสโอะแต่ ปล่อยให้คุณทำแบบเนี้ยมันไม่ได้ช่วยให้ทำให้คุณดีขึ้นหรอกนะ อะไรสำหรับคุณมิสโอะไม่ได้ตายแล้วนะจุดๆนี้ คุณสามารถที่จะทำแบบนี้ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำอะไรเกิดขึ้นหุบปาก ฟังนะมิสโอะ จะดีไหมถ้าคุณจะ ปล่อยใจให้คุณว่างไปเงียบไป แน่นอนไม่สามารถทำได้ถ้าทำมันฉัน แน่นอนว่าอะไรสักอย่างหุบปากหุบปากหุบปาก หยุดเดี๋ยวนี้หยุดนี่ซะมิโซะ คุณ เวนฟูนี่คืออะไรเนี่ย I don't want to see you like that ฉันไม่อยากเห็นคุณเป็นอย่างนั้น Silence หุบปากไปซะ มิโซะ กินจุดเป็นอาหารเช้า โซโลไม่ทิป It has to be Yoshino and her lackeys who put this tag on blackboard. อ๋อ นี่น่าจะเป็นฝีมือของโยชิโนะแล้วกลุ่มเพื่อนของเขาที่เอาข้อความของมิโซโอะไปแปะไปแปะที่ป้ายประชาสัมพันธ์นะ พวกเขานี่มันแย่จริงๆเลยนะ แต่มิโซโอะก็สกปรกจริงแหละ ฉันรู้สึกแย่เกี่ยวกับโทมะที่ไปอ่าน ความแบบนั้นอะ ถ้าเป็นสิ่งที่มิโซโอะควรจะไปขอโทษนะฉันคิดว่า ก่อนน่ะมันก็น่ารักดีโอโตเมะคุณนี่มันดีจริงๆเลยนะ อะโอ เธอได้ยินสิ่งที่เราพูดสิ่งที่พวกเราพูดหรือเปล่า อ่า ฉันลืมผ้าเช็ดหน้า มิโซโอะคุณลืมผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมฮะ ฉันจะให้คุณเอ้ยถ้าจะให้ยืม ฉันจะให้ยืมนะอ๋อโซโตเมะ คือเมื่อไหร่ก็ได้นะ โกหก ทำตัวมันเหมือน กูดี้ทูชูสนี่มันสำนวนผมก็งงมันแปลว่าอะไร พยายามที่จะ แสดงตัวเหมือนกับ Goody Two Shoes นี่สำนวนน่าจะเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนที่ดีมั้ง เออ คุณก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบว่าเอาข้อความของฉันอะ ไปติดบนป้ายประชาสัมพันธ์ไม่ใช่เหรอ คุณนี่มันเด็กที่นิสัยไม่ดีเลย แล้วคุณต้องไปหลอกโทมัสอีกต่างหาก ประตูปิดแล้ว นี่ นี่ เห็นไหมไปมีข้อจริงด้วย เบรกนี่ โอ้ยวายโทมัส ลืมตาขึ้นสิโทมัส อ๋อไม่ใช่ ป้อนข้าวอยู่บอกปาซีโทมัส งามโอ้โหคุณนี่ทำอาหารกลางวันนี้อร่อยที่สุดเลยนะโอโตเมะ คุณนี่จะต้องจะเป็นภรรยาที่ดีแน่ๆเลยสำหรับฉันนะเอาจริงโทมัส ฉันจะไม่มีวันให้โทมัสโอโตเมะโทมัสเป็นของฉัน โทมัสมิโซอะไรโทมัสของฉันอะโทมัส รีบไปกันเถอะ โทมัสมิโซโอะ มิซาโอะคุณคือคนเดียวของฉันโทมะ โทมะคุณเราเล่นใช่ไหมโอ้โห ดูหน้าตาซาโตเมะเหวอดิตกใจกันนะเนี่ย You told me that Misao thing was just a game คุณแค่บอกฉันนี่ไม่ใช่หรอว่า มิซาโอะอ่ะ มันเป็นเพียงแค่เกมอ่ะโอ้แย่เลยนะโอโตเมะฉันโกหกอ่ะฉันรักมิซาโอะแล้วดีใจจังเลยนะโทมะ มันไม่ถูกต้องใช่ไหมมันไม่ใช่ใช่ไหมโทมะ คุณไม่เข้าใจอีกเหรอโทมะชอบฉัน คุณก็แค่คนคนหนึ่งที่แบบว่าเอาแค่ความสนุกแค่นั้นแหละ มิซาโอะคุณคือหนึ่งคุณคืออะไรอะหนึ่งในดวงใจของฉันแล้วคุณก็คือโฮมะของฉันฉันรักคุณโอ้โห ไม่ หยุดไม่ เอามือออกจากโฮมะ โซโตเมะ โซโตเมะอยู่กับฉันนะไม่ เปิดตาสิโทมะ คุณแค่ตาฝันเองโซโตเมะ คุณเห็นอะไรโซโฮมะล่ะ พี่ อะไรสักอย่าง คุณผิดไปแล้วโฮมะทั้งเท่และใจดีและเขาก็ปกป้องฉันทุกทีด้วย คิดย้อนกลับสิว่าเมื่อว่าคุณไปทำอะไรในห้องน้ำอ่ะ โฮมะถึงได้ไม่เคยชอบคุณอ่ะ โฮมะไม่มีอะไรเนี่ยมิสเตอร์ ให้ผมเดานะน่าจะประมาณไม่ค่อยชอบอะไรอะไรสักอย่างโฮมะเขา ย่าฮ่าฮ่า ออกไป ไกลๆนะฮะโอโตเมะโฮมะช่วยด้วย ว้า โฮมะ โฮมะจะให้ฉันตาย ตายไงอะอากิ ขอให้ฉันยืมไม้เป็นบอลนั้น เป็นบอลนั้นนะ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 นั้นได้ไหม ฉันไม่ต้องการคุณแล้วโทมะฉันเกลียดคุณฉันโทมะจะเดเละรับประทานออกไปจากชีวิตฉัน โอ้ยยันเดเละรับประทาน โอเคนี่น่าจะประมาณ20นาทีแล้วก็ขอปิด เป็น part หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับอันนี้คือตัวเสนอจากเซนเดอร์ละ สำหรับ part ที่แล้วด้วยนะเด้อ